เทคสิทด่วนวันที่29เมษายน2563โอนเงินยายวยา,ยายให้อีกจำนวน1ล้าน1แสนลายสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายละวะลนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโคษกกระชรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเงิน5,000บาทในช่วงวันที่8ถึง24เมษายน2563ก็ได้โอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน4.9ล้านลายนะคะคิดเป็นจำนวนเงิน2.5ล้านบาทซึ่งในช่วงวันที่27และ28เมษายน2563 ก็มีกำหนดทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกจํานวน1.5ล้านลายนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่29เมษายน2563ก็จะดําเนินการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกจํานวน1ล้าน1แสนลายนะคะซึ่งก็ถือเป็นจํานวนสูงสุดต่อวันนะคะตั้งแต่เริ่มดําเนินโครงการมานะคะดังนั้นตั้งแต่วันที่8ถึง29เมษายน2563 ก็จะมีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาวรวมทั้งสิ้น7.5ล้านลายนะคะคิดเป็นเงินจํานวน3.8ล้านบาทนะคะนอกจากนี้นะคะก็มีความคืบหน้าในด้านอื่นๆที่น่าสนใจนะคะก็ได้แก่มีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียนจํานวน9.4แสนรายขอทบทวนสิทธิ์จำนวน3.4ล้านลายขอสละดสิทธิ์จานวน1,675รายและมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมจำนวน6.3ล้านราย ได้เข้ามากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้วจํานวน5.2ล้านรายนะคะยังคงเหลือผู้ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกจํานวน1.1ล้านรายจึงขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามที่ w w w ร์ไบต์เว็บเรเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิจากมาตรการอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอ,อนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ